สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแกงกวางตุ้งใส่หมูนะคะ ก่อนอื่นก็มาตำพริกแกงก่อนนะคะ ก็จะมีพริกรากผักชีกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปค่ะ หอมแดงค่ะ เอาลงไปตำรวมกันนะคะ ตำเสร็จแล้วเราก็ใส่กะปินะคะ ใส่กะปิลงไปประมาณ1ช้อนค่ะ เราก็ตำกะปิกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมกระทะ เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมกระทะค่ะ ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ ก็เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ ผัดพริกแกงกับกระเทียมของเราให้หอมเลยนะคะ ผัดไปเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นก็ตลบอบอวนทั่วบ้านเลยนะคะ หอมมากๆค่ะ ก็ผัดพริกแกงของเราให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปผัดนะคะ เราก็ผัดหมูกับพริกแกงของเราไปก่อนนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นก็แบบทั่วบ้านเลยค่ะ เติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ ให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เติมน้ำต้มสุกลงไปค่ะ ให้ท่วมหมูนะคะ กะกะเอาค่ะ พอให้ท่วมหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้ำเนี่ยเดือดไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักกวางตุ้งลงไปค่ะ ผักกาดดอกกวางตุ้งผักอะไรก็ได้ค่ะ ใครมีผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักกวางตุ้งลงไปนะคะ ผักงามงามค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ ก็กดกดกดให้โดนน้ำนะคะ ก็กลับผักนิดนึงให้เขาโดนน้ำแกงค่ะ ผักจะได้สลดนะคะ นี่เลยพอผักเราสลดแล้วเราก็จะ เตรียมปรุงนะคะ กลิ่นหอมหอมค่ะ เดือดแล้วเราก็ปรุงใส่ชูรส ผงปรุงรส ตามชอบนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเราชอบกินเปรี้ยวเราก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ระวังเค็มนะคะ เพราะว่าเราพริกแกงของเรามีกะปิอยู่แล้วค่ะ ก็คนนิดนึงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ชิมดูค่ะ แซ่บหรือยัง อร่อยนัวแล้วค่ะ แซ่บแล้วค่ะ เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ลูกโดด ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ